ฉันน่ะไปดูข่าวไอ้ดาราหลายท่านเลยนะประสบปัญหาเดียวกับฉันนะ คุณนายนะนายณภัทรเงี้ยที่เราอายุเท่ากันอ่ะ แม่ก็แม่หมูไม่ยอมให้มีแฟนคุณโกติก็มีปัญหาเรื่อง แม่เหมือนแม่ติดลูกมากเงี้ยแล้วลูกก็รักแม่มากเงี้ยหรือคุณใหม่เจริญปุระเงี้ยเขาก็รักแม่มากจนเหมือนกับ เหมือน มันยัง ฉันไม่รู้นะเขามีแฟนหรือยังอ่ะอันนั้นคลิปหลายปีละ หลายปีละฉันเลยอยากจะบอกว่าอะไรด้วย อยากจะบอกว่า มันเป็นปัญหาโลกแตกนะเว้ย แม่ไม่ยอมให้มีแฟนอ่ะ จริงเหรออืมละครละครไทยก็เคยทำเรื่องนี้นะ คิดดูดิเปลี่ยนแฟนสี่คนอ่ะ แม่ด่าด่าแฟนทุกคนเลยขนาดเป็นผู้หญิงมีการศึกษาหน้าตาดีช่วยมีอนาคตนะแม่ยังด่าแบบเหมือนผู้เหมือนด่าเหมือนเป็นผู้หญิงขายบริการทุกคนเลยนะเว้ย เออ ในละครนะฉันเลยรู้สึกเลย มันเป็นปัญหาโลกแตกที่แกไม่มีทางแก้ได้เลยเว้ย